สบายดีทุกคนตอนนี้เรากำลังสิไปไหว้ธาตุพนมนี่ สาวๆ <laughs> เสื้อสาวด้วยนี่ ย่างไปเนาะ ไก่เติบได้นี่ ย่างจากบ่อนพักไป
เอามาย่างเบิ้งเห็ด
บรรยากาศยามแรงๆเนาะ
มา มาประเทศไทยได้นี่นะ
อืม แม่แห่งยำเนาะ
ไปกรุงเทพเอากับมานครพนมเนาะมาธาตุพนมเนาะ
แม่แห่งยำ ยามแรงๆเนาะจังบรรยากาศดี อุ้ยยันรถ
อ่าคนลาวตัวจริงเนาะบ้าน
รถหลายขนาดเลย
ไปจากบ้านจริงเด้
แม่ยับเข้ามาแม่รถหลายแท้
นี่คนลาวตัวของแท้ กุหลาบสีแดง หันมานี่ แม่ก็มีเจ้าของนะ
มื้อเว้นนี้ฝนตกเนาะคิดว่าสิบ่ได้ไปแล้ว
คือว่ามัน
บัดแล้วรถ
ยาก
บัดแล้วรถย่าเนาะตก
เด้อเจ็บแต่ดูเด้อ
ตกแห้งเติบ
คือบอกขึ้นมาเทิงสิ ที่เทิงสิ
คุณแม่ค่อยใส่สิ้นนะฮะ
โอ้คนลาวของแท้เนาะ
<laughs> ไปไหว้ธาตุต้องใส่สิ้นเพิ่นวะ แดดพอดี แรงๆคักๆวันนี้บ่หารข้าวเปียกคุณรอแซ่บนะ
อ๋อคุณเอาภูมิก็ได้ อืม
อ๋อ หารข้าวเปียกเพิ่นจะ
เออนี่ดีนี่นะนี่ว่าเราเอาหนัก
เออเปิดตอนแรงๆเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าหานี่
เออสุดหน่อยแรง
เนื้อหลายเพิ่นว่า
ถ้าขวดเท่าไหร่
จักถ้วยเท่าใด
บ่เกินสี่สิบดอกสี่สิบห้าสิบบ่
กินบ่ โอ้ย
บ่บอกกินได้ก่อย
เพิ่นจะไปกิน
อันนี้คือคอยซื้อกัน
หมูกระทะ จะไปกินหมูกระทะบ่แม่
กินแล้วก็บอก กินนะคะกินไปค่าถุง โอ้ย ไปได้ง่ายดูกินคือ
เพิ่นจะไปกินหมูกระทะผู้ใด
มันให้ที่ให้ไปกินหมูกระทะพูด
ว้าวพอแล้ว แล้ว เย็นขนาดเลย แม่เป็นมือกลองพระเจ้า เข้าทั้งนั้นก็ได้บ่แม่
ได้เยอะ น้องหนึ่งได้
ด้วยเลย ภาษาญี่ปุ่นต้นว่านจันเขียวจันหอมแจกฟรีสามต้นว่าน เอามาห่อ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 เอาจะให้สามต้นว่านมาเอาด้วยท่านได้ดมนั้นมาเอาด้วยแจกฟรีวันนี้วันหนึ่งเอาถือเอา
ยังไงล่ะเนี่ย
ถือเอาแจกฟรีวันนี้วันหนึ่งเข้ามาเอาใกล้ๆเอามาห่อท่านได้ดมมาห่อ
เอาแล้วแม่
ไม่จันหอม
เอามาห่อเอาต้นว่านจันเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกมาค่อยมาเอาก็ได้ปะ ไม่ได้ยังเอาวะ
ว่านจันเขียวจันหอมก็มีนะ
ถ่ายรูปนะครับแม่
มันเขาขาว
ถ่ายรูปเท่านั้นเด้อร้อยเดียวครับแม่
ยำบักนี่ ดูนี่ยังใช่มา
ถ่ายรูปประธานเด้อ
โอ้ฮอดแล้ว
ลายกันไงนะ
ร้อยเดียวครับ นี่ครับดอกไม้ครับดอกไม้กันครับนี่ดอกไม้ของวัดเหรอครับบูชาดอกไม้ของวัดกันครับ
เอาไหมแม่
เงินไปเงินไป
ถ้าเอาดอกบัวเด้อ
ดอกบัวกับทูบมาเลย
ทูบ ทูบบ่เอาก็ได้
เอาบ่เอาใจสิไปนั่งไหว้พระธาตุไม่ได้
มันจะเอาทูบหรือเปล่า
<laughs>
บ่ทูบจุดได้บ่ เดี๋ยวบูเอาหนึ่ง
อืมเอานั่นก็ได้
เอาเป็น
ก็หอนขนาด อืมแม่ให้มัดหนึ่ง
เอาอันนี้
<laughs>
ดีป่ะนะ
แม่เจ้าคือเอาแยกกันไหนฮะ
พระธรรมพระสงฆ์สามดอกสามดอก
อืม
เลยแต่เลย
เออได้ละสามดอก
โอ้ยมีแต่อัน ง่วงเหงาหานอน
นี่มากับทีมงาน
บ่บ่หานอนจะเสียหรอกนะ โอ้ยนอนมองมันยังอยู่ โน่น
ไป
เอาบ่ดอก
ไม่อยากไปถ่ายร่วมกันบ่ท่านหรอ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะท่านถ่ายนะ
เอาอีกดอกหนึ่ง
คือไม่ถ่ายง่ายเป็นด้วยคือถ่ายครับแม่ก็จะเป็นถ่าย ถือไม่ถ่ายง่าย
เวลาเวลาจังท่าย
ถ่ายไหม
ไปยัง
บ่ได้ถือเครื่องงาม
อืม
มาบ่ได้
ถ่ายรูปกับมัน
ใส่เอาถึงบ่กัน
ฮอดแล้วเด้อธาตุพนม
ใส่เอาถึงทิ้งบ่
ถ่ายไปก่อนออกมาก็หลับผ่านครับแม่
ถ่ายเอาผ้ายังบ่ได้บ่
ครับผมยังไงแม่ ปล่อยก่อนก็ได้สิบห้าแม่มาถ่ายเอื้นเด้อ
อ๋อ โดยโดย
ถ่ายได้อยู่นอกบ่
หึ
ถ่ายได้อยู่นอกบ่
เอออยู่นอกเลยล่ะ ว้าว ว้าวว้าว
ได้จังไปได้ก็ได้คนอยู่จักไม่หลายก็ถ่ายรูป ได้เลย
ย่างหอบก่อนสามหอบ
เวียนมาเวียนทำรอบบ่
เอาเลยตามใจทำอะไรก็ได้
ปอดตทุกคน
งามกับเรือโล
คือสุดยอดแห่ง
เวียนบ่
งามและ
ไป
งาม
ไปย่างหอบสามหอบ
ฮะ
ย่างหอบสามหอบ
เฮ็ดนั้นแนวแต่มันสิดีละเฮ็ดนั้น
ไปไปไปเรียนคิว ย่างสามหอบก่อนนะ ก็คือแบบสะอาดงามตาขนาดนั้นแม่งามแฮงบูรณะใหม่อะโอ้ งามสุดๆเลยทุกคน ให้เพิ่นเทศให้เฮาอย่างน้ำหลังเพิ่นเนาะ คนหลายเติบเนาะ คนหลายนะจ๊ะทุกคน
นี่ไงองค์ข้างหน้าเดี๋ยวจะไปให้พระผม
ไอ้เจ้าจาล่ะ
เดี๋ยวเราจะห่มผ้าไง
เจ้าจาล่ะ
แม่หันมาก่อน เอาดอกไม้ลงนิดนึง
บ่เห็นเลยเนาะ ไปยัง หากก็ได้หอบหนึ่ง
โอปนายิโก ปัจจตังวิทิตโพวิญญูหิติ
นี่
สุปฏิปันโนภะคะวะโตอะระหะ แม่น อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เท่ากับ
วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
บ่น้ำเพิ่นนะจ๊ะ
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ
จับกล่องเองเนาะให้แม่จับกล่องให้ นิดเดียว นี่จ้ะ รอบสุดท้าย
ย่างไปทุโทไปในใจ มาแม่ถ่ายให้
มารับอยู่วัด มารับอยู่วัดเด้อ ถ่ายอยู่วัด วัดธาตุอยู่ดงค่ะใช่ไหมค่ะ ว่าให้ก็เอาว่าให้ก็จอดหน้าวัดก็ได้จอดหน้าวัด เออแป๊บเดียวจอด
แม่เฮาอันนั้นก่อนเด้อ
รถตู้
เออ
บ่ยังว่าอยู่หน้าวัด
ถ่ายเอาในท่าน้องแนนต้อง ให้แม่ไว้เนาะบัดนี้
เราได้คนนะคะ ชาวพุทธแท้
แม่หันหน้า หันหน้าถ่ายรูปส่งในกล้วย ลูกบอกเคยถ่ายรูปทำไมทำไมคุณไม่ถ่ายเป็นเพิ่นว่า
วิสาปุคาลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย
โอ้ยสิถ่ายจนเบิดนี่บ่ต้องถ่ายอยู่ทางนอก
ต้องได้ข้างนอกก็จะพอได้
แม่นผู้ออกไปถ่ายเองเนาะ โอ้นี่เลยบริเวณวัดเพิ่น
หมอพวกเขาสิทายติดหอดหอดละ บ่ได้มีพืชหัว
<laughs>
โอ้ย
มาแต่ละปีเนาะ
ฮะ
นะ
ออกมาแล้วตอนนี้
มันคือห้องประทายจากอัน
ตอนนี้ไหว้พระแล้วก็ออก
วัดได้เอามาอยู่วัด
เอออยู่หน้าวัดนี่ถ่ายรูปถ่ายรูป กองล่างแหละกองล่างบ่
กองมึงมันเย็นดี
นี่
เยอะออกมามาหันข้างนอนเนาะ ไปได้ไกลมันถ่ายเอาคนเดียว ถ่ายคนเดียว
เป็นอะไรแม่
รูดไว้บ่บ่อยากไปบ่
งามขนาดเลย อาสิไปใส่แม่บัดนี้
ไปหารถกูแล่ไป
แม่พนาสิมาเอา
รับมา บ้านเลย
เอาสิไปกินหมูกระทะบ่
กะทิ
โอ้
กระทะกระถาง
ลูกเพิ่นสิพาไปกินหมูกระทะ ถ้าวิววิวยามหนึ่งแรงนี่งามขนาดเลย
ฝั่งไทยสิ
กลางคืนให้งาม
ขั้นสิถ่ายกับบ่มีคนถ่ายรูปเป็น <laughs> บ่มีคนถ่ายรูปเป็นเนาะ อาจสิให้อันถ่ายรูปงามๆก็มีคนถ่ายรูปเป็น ว่าสิจ้างเขาถ่ายกับบ่เห็นเนาะจะเข้าไปใส่แล้วเนาะแม่
อยู่ข้างนอก
เอาว่าสิถ่ายเนาะ
ถ่ายนี่ มาข้างนี่
อืมย่างย่างรินน้ำมาแรงนี้ เย็นสบายขนาดเลย
ปูปลาได้นะเอาไปปล่อยได้
เพิ่นเอาไปปล่อยอยู่ค่ะ
อะไรลงไปปล่อยนี่น้อง
พระพุทธเจ้าเอาหา
ปลาก็มีเต้าก็มี
ชิ้นผอมหนึ่งกับอภัยทาน หาประมาณได้เลย
นี่เด้อบรรยากาศ
ก็จะเป็นไปปล่อยปูปล่อยปลาหายไป
ป้อตอนเข้าไปในท่านะทุกคนแบบ รู้สึกแบบ สว่างสวัยนะเนาะแบบมันสะอาดตาค่ะนะ คือบอกบอกบอกบ่ถือนะว่าเป็นอะไร
อันนี้ส่งมันนะ ว่าแต่ปล่อยปลาแล้วก็กินปลานี่นะ
โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อฝากติดตามคลิปต่อไปเนาะทุกคน ว่าเราจะไปไสต่อ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า โอ้พญานาคงามขนาดเลยทุกคน
เพิ่นยังพันได้ลงสีได้นะ ใส่แต่สีไข่ใกล้
เพิ่นสิถ่ายรูปบ่
ๆอืม
ย่างไป
อืม
ผักกะเลีย เพิ่นหากลงสีขาว